หวังให้ชีวิตไม่สะดุดหวังจะไปให้สุดก็ต้องมีกลยุทธ์ชีวิตสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาพบกันนะครับกับโยโกกลยุทธ์ชีวิตกับผมก้านนะครับพอดีว่าเรื่องวันนี้จะพูดคุยนะเกี่ยวกับวิธีการคิดเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ชั้นป .4 นะครับถึงป .6 นะครับตั้งแต่ชั้นป .4 ถึงป .6 เฉลี่ยเนี่ย3ปีเลยนะครับนี่เรื่องของเรื่องเนี่ยประเด็นมันมีอยู่ว่านะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์เข้ามาถามในกลุ่มว่า อยากทราบวิธีการคิดเกรดเฉลี่ยเป็นร้อยละเท่าไหร่ครับนะครับผมก็เลยเข้าไปเห็นนะลองเปิดดูนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับก็ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะถ้าเกิดว่าเราจะทำแล้วก็เอามาแชร์ให้คนอื่นเนี่ยนะครับได้รับรู้ไปด้วยนะครับเพราะว่าผมเองต้องออกตัวก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอาชีพเป็นครูนะครับไม่ได้มีอาชีพเป็นครูเพียงแต่ว่า เห็นว่ามันจริงๆแล้วก็เคยมีประสบการณ์ผ่านลูกก็เรียนผ่านมานะครับแต่ว่าวิธีคิดเนี่ยก็เลยคิดว่าเรามาลองคิดแล้วแชร์วิธีการคิดคำนวณตรงนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆให้ทุกคนที่อยากจะรู้เนี่ยนะครับได้ลองเอาไปคิดของตัวเองดูนะคิดของลูกๆดูนะครับก็เลยคิดว่ามาทำเอาไว้นะออกตัวแล้วนะครับว่าไม่ได้เป็นครูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครหรือว่าคุณครูท่านไหนที่แบบเข้ามาพบคลิปนี้ในวันข้างหน้านะในอนาคตแล้วก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยที่จะแชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็โต้แย้งแบ่งปันได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับอันนี้มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมก็เลยไปทำไว้ใน PowerPoint นะครับ นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะเป็นเกรดผลการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับตั้งแต่ชั้นนี่นะฮะตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่านะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะใช้ในการเอาไปยื่นเข้าเรียนนะสอบสมัครเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมต้นนะครับชั้นม.1 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เกรดตรงนี้วิธีการคิดตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์มากเลยเกรดเนี่ยก็คือ4หมายถึงดีเยี่ยมนะฮะเกรดเฉลี่ย4หมายถึงดีเยี่ยม 3.5 3 2.5 2นะครับ 1.51 แล้วก็0หมายถึงต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะ0หมายถึงต่ำกว่าเกณฑ์เพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยในกรณีนี้ก็คือ 2.02 นะครับเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 นะครับก็ขออภัยที่ถ้าเกิดว่าคุณพี่เจ้าของรูปนี้นะครับมาพบเจอนะผมเองไม่ได้ขออนุญาตนะครับเพียงแต่ว่า ก็หวังว่ามันไม่ได้มีชื่อนะไม่เห็นชื่อก็คงไม่น่าเป็นไรแต่ยังไงก็ขออภัยที่ไม่ได้บอก ขออนุญาตก่อนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทีนี้วิธีการคิดนี่คิดยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันผมทำไว้ตรงนี้นะครับก็คือเอาตรงนี้นะครับมาลอกลงแล้วก็ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันนะครับว่าคิดอย่างไรนะครับ การคิดเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 เนี่ยนะครับ ด้านแรกด้านซ้ายนี้นะครับเป็นวิชาต่างๆนะครับด้านนี้เป็นหน่วยน้ำหนักนะฮะหน่วยน้ำหนักตั้งแต่ป.4 ถึงป.6 ก็คือหน่วยกิตนั่นเองนะฮะตรงนี้เป็นหน่วยกิตนั่นเอง ตรงนี้เป็นผลการเรียนเฉลี่ยตั้งนะครับเฉลี่ยในแต่ละวิชานะครับเพราะนั้นเนี่ยน้ำหนักถ้าเกิดว่าป.4 ถึงป.6 เนี่ยนะครับก็เท่ากับว่ามีทั้งหมดปีละ2เทอมถูกไหมครับปีละ2เทอมเพราะนั้นเนี่ยถ้า3ปีก็คือ6เทอมเพราะฉะนั้นหน่วยกิตเนี่ย12อย่างวิชาภาษาไทยเนี่ยนะครับ12เนี่ยเท่ากับว่าถ้าหาร6เทอมก็ได้เท่ากับตกเทอมละประมาณ2หน่วยกิตนะครับแต่ละเทอมแต่ละเทอมเพราะฉะนั้น6เทอม3ปี6เทอมนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ12หน่วยกิตในทำนองเดียวกันนะครับวันคณิตศาสตร์ก็เทอมละ2หน่วยกิต นะทำนองเดียวกันนะครับช่องนี้ก็คือหน่วยกิตทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดคิดต่อเทอมก็คือหน่วยกิตเอาไปหารกับ6เทอมนะฮะ6เทอมเพราะว่าป.4 ถึงป.6 นี่มี6เทอมนะครับแล้วทีนี้ไอ้ช่องนี้ผลเกรดเฉลี่ยของแต่ละเทอมนะครับ ไอ้ผลเกรดเฉลี่ยของป.4 ถึงป.6 ก็คือเฉลี่ยทั้ง6เทอมนะครับก็คือเอาป.4 เทอม1ป.4 เทอม2ป.4 ไอ้ป.5 เทอม1ปบวกด้วยป.5 เทอม2ป.6 เทอม1ป.6 เทอม2นะครับบวกกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอามาหารด้วย6นะครับค่านี้ก็จะได้ออกมาเป็นค่าเฉลี่ยของวิชาภาษาไทยทั้ง3ปีนะฮะ ในทำนองเดียวกันคณิตศาสตร์ก็เช่นกันนะครับก็บวกกันทั้ง6เทอมนะป.4 ถึงป.6 แล้วก็หารด้วย6นะก็จะได้เป็นเกรดเฉลี่ยตรงนี้นะฮะช่องนี้วิธีคิดเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือว่าเราจะมาดูว่าเกรดเฉลี่ยของทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่นะในกรณีนี้เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยถ้าได้ออกมาให้ที่ 2.02 เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเขาคิดมาอย่างไรนะครับคิดมาอย่างไร วิธีการคิดนะครับวิธีการคิดเนี่ย ก็ให้เอาช่องของหน่วยน้ำหนักนี้นะครับหน่วยน้ำหนักหน่วยกิตนี้นะครับคูณกับ1 1คูณกับ2ก็คือ1คือนะฮะหน่วยน้ำหนักตรงนี้นะครับหน่วยกิตตรงนี้นะคูณกับ2คือผลการเฉลี่ยของแต่ละวิชานะครับเพราะนั้นเนี่ยกรณีนี้นะก็คือ12คูณกับ 1.83 เนี่ยก็ได้เท่ากับ 21.94 นะฮะช่องนี้ ในทำนองเดียวกันคณิตศาสตร์ก็เท่ากับ12คูณ 1.5 ก็ได้เท่ากับ18นะฮะในทำนองเดียวกันวิทย์9คูณ2ก็18นะครับเพราะนั้นสังคม12คูณ 2.11 เนี่ยก็ได้เท่ากับ 25.32 นะฮะสุขศึกษาได้6คูณ 2.33 ก็ได้เท่ากับ 13.98 นะฮะก็คูณไปเรื่อยนะครับแล้วสุดท้ายก็คือบวกรวมทั้งหมดตรงนี้นะได้ 140.28 นะฮะก็คือบวกของทุกรายการนี้เลยนะฮะทุกวิชาเลยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะได้เป็น ค่าของผลการเรียนของเรานะฮะเฉลี่ยทั้งหมดแล้วนะฮะผลการเรียนของเราที่คิดตามน้ำหนักด้วยนะคิดตามน้ำหนักด้วย แล้วก็ ต่อไปนะวิธีการคิดต่อไปก็คือเราก็เอาช่องที่1เนี่ยก็คือหน่วยกิตเนี่ยนะฮะคูณกับเกรดสูงสุดเลยก็คือเกรด4นะฮะสูงสุดเกรดสูงสุดก็คือเกรด4นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย12คูณกับ4ก็ได้กับ48 12คูณกับ4ก็ได้เท่ากับ48นะฮะ9คูณกับ4ก็36นะครับเพราะนั้นก็คูณกับ4ไปหมดเลยนะครับก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยน้ำหนักของเกรดที่เป็นเกรด4ตรงนี้หน่วยน้ำหนักของ เกรดที่เป็นเกรดเฉลี่ยของตัวนักเรียนเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เอาช่องนี้บวกกันได้ 140.28 แล้วก็มาหารด้วยช่องเกรด4นี้ทั้งหมดนะครับ276 นี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ได้เท่ากับเท่านี้แล้วทีนี้ก็ไปคูณกับค่าสูงสุดของเกรดเลยก็คือนะฮะถ้าหารเฉพาะตรงนี้ออกมาเนี่ยก็อาจจะได้แค่ ประมาณ 0.5 นะครับประมาณ 0.5 กว่าๆนะครับแต่ว่า นั้นมันไม่เป็นเกรดนะ 0.5 เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไปคูณกับ 0.5 ของ 4 ก็คือเกรดทั้งหมดเนี่ยมันมีถึง 4 เพราะฉะนั้น 0.5 ไปคูณกับ 4 ก็จะได้ที่ 2.033 นะเป็นเกรดเฉลี่ยของเด็กคนนี้นะครับตั้งแต่ป .4 ถึงป .6 นะครับเกรดเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ 2.033 นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดคำนวณนะครับ ก็ผมเองก็ใช้วิธีนี้ในการคิดคำนวณนะครับทีนี้นะครับไปลองดูกันนะผมลองเอาค่านี้นะครับไปป้อนลงใน Excel นะครับผม ลองเอาค่าตัวเลขเมื่อนี้นะครับเอาไปลองไปตรวจเรามาตรวจคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองตรวจคำตอบกันนะครับผมเอาตัวเลขพวกนี้นะฮะตัวเลขพวกนี้เลยมาทำใน Excel นะถ้าเกิดว่า ใคร Excel เนี่ยก็จะใครใช้ Excel เป็นเนี่ยก็จะรู้ว่า Excel มันใช้สำหรับการคำนวณได้อย่างดีนะครับเพราะนั้นเนี่ย ช่องนี้ก็คือเป็นเกรดน้ำหนักเนี่ยนะครับหน่วยกิตตรงนี้นะครับอยู่ช่องนี้เลยแถวนี้นะครับส่วนนี้เป็นผลการเรียนเฉลี่ยนะครับก็เอาช่องนี้ก็คือเอา น้ำหนักคูณกับผลการเรียนเฉลี่ยของเรานะอันนี้ภาษาไทยนะภาษาไทยนะวิชาภาษาไทยก็คือ12คูณกับ 1.83 เนี่ยลองคลิกเข้าไปดูนะ10คลิกเข้าไปดูก็คือช่องนี้เท่ากับ D6 นะฮะ D6 ก็คือเลข12นะ12ไปคูณกับ E6 ก็คือ 1.83 เนี่ยนะครับก็ได้เท่ากับ enter ลงไปก็ได้เท่ากับ 21.96 นะครับในทำนองเดียวกันนะครับก็คือ D7 ก็คือ12คูณกับ1 E7 เนี่ย 1.50 เนี่ยนะครับก็ได้เท่ากับ 18 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำนองเดียวกันนะก็ทำทุกทำนองเดียวกันก็ทำทุกรายการเลยจนครบนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอามาที่ช่องนี้ก็คือเอาหน่วยน้ำหนักตรงนี้หน่วยกิตคูณกับ4นะครับคูณกับ4เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นหน่วยน้ำหนักก็คือ D6 ก็คือ12เนี่ยนะครับ12คูณกับ4นะฮะคูณกับ4ดาวไอ้เครื่องหมายดอกจันนี่คือคูณนะเครื่องหมายคูณนะครับก็คือ12คูณกับ4ก็ได้เท่ากับ48นะครับในทำนองเดียวกัน D7 ก็คือ12คูณกับ4ก็ได้เท่ากับ48นะครับทำนองเดียวกันก็คือ D8 9นะฮะ9คูณกับ4 36นะครับแล้วก็คูณทุกรายการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ซัมอยู่ตรงนี้นะครับซัมก็คือค่าบวกนะครับค่าบวกบวกทุกรายการเลยนะครับบวกทุกรายการเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็มาบวกทุกรายการของเกรดสูงสุดนะเกรดสูงสุดแล้วหลังจากนั้นนี่ก็เป็นการเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยนะเฉลี่ยก็คือเอานะครับตัวนี้นะ 140.28 หารด้วย 276 แล้วไปคูณกับ4นะคูณกับเกรด4นะครับเราไปดูกันนะฮะตัวแรกเนี่ย F14 F คือตรงนี้นะครับ14ก็คือ 140.28 นะหารด้วย G 14นะ G 14ก็คือ276 นั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยลองดูนะเมื่อกี้ผมบอกว่ามันจะได้ประมาณ 0.5 กว่าครับนะ ก็เนี่ยนะครับก็จะออกมาที่ 0.508 นะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่เกรดนะทีนี้ 0.508 เนี่ยมันเป็นเต็มร้อยคือ4นะคือเกรด4เพราะนั้นก็ 100% คือเกรด4สูงสุดนะครับเพราะนั้นก็ไปคูณกับ4แล้วดูว่าเป็นเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะเพราะนั้น enter ลงไปนะก็จะได้เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 2.033 นะครับ 2.033 ซึ่งจะเห็นว่า เมื่อเทียบกับทางที่ทางโรงเรียนแจ้งมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าโรงเรียนเนี่ย 2.02 นะแต่เราเนี่ย 2.03 นั้นถ้าปัด เดี๋ยวนะทำให้ทศนิยม2ตำแหน่งเนี่ยมันก็จะเป็น 2.033 นะฮะ3ตัวท้ายนี้ปัดออกนะครับเพราะนั้นก็เข้าใจว่าสำหรับตัวเลขที่ต่างกันเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าตัวเลขของผมเนี่ยนะน่าจะเป็นตัวเลขที่มีทศนิยมของเกรดเฉลี่ยนี่ครับแค่2ตำแหน่งนะครับแค่2ตำแหน่งเพราะว่าเรามองเห็นแค่นี้นะครับแต่ว่าตัวเลขของทางโรงเรียนหรือว่าทางคุณครูเนี่ยอาจจะมีตำแหน่งที่3ขึ้นไปด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยซึ่งทำให้รวมแล้วเนี่ยนะครับค่ามันอาจจะน้อยกว่าของผมนะครับน้อยของผมทำให้เฉลี่ยออกมาแล้วต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่รู้ข้อมูลตรงนี้นะหรือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ทำเกรดตรงนี้อยู่เนี่ยแล้วก็ช่วยออกมานะครับแบ่งปันนะอธิบายให้ผู้ปกครองพี่น้องเนี่ยเข้าใจด้วยก็จะดีมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูมาจนจบเลยนะครับแล้วก็ขอให้ลูกๆนะครับประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับแล้วก็ ขอให้ใช้ชีวิตประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์นะครับในการเกิดมาในครั้งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามขอฝากผลงานของผมสักนิดนึงนะครับมนุษย์เราเกิดมาทำไมนะครับที่ C1 แล้วก็ในอินนะครับเราไม่สามารถนะครับที่จะใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์ในฐานะที่ได้เกิดมา หนึ่งชีวิตนะในโลกใบนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะ ช่วยให้ใครนะฮะช่วยให้สักคนหนึ่งได้พบจุดมุ่งหมายของตนเองนะเหมือนอย่างที่ผมได้พบมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้